สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ <laughs> ไม่เห็นนะ เห็นหน้าตัวเองอยู่ ใช่ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้ไมค์ก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับ มาทำงาน งานเสร็จแล้วเราก็จะพากันมากินข้าวกันแบบนี้ ไลฟ์สดไลฟ์สด โบกไม้โบกมือกันหน่อยครับ เย้ นี่เราก็มานั่งกินกันริมถนนเลยนะครับ นี่ วันนี้มากินข้าวต้มกัน มาชลบุรีก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล มากิน
เดี๋ยวไปดูปาท่องโก๋กินไหม น้องน้องไลฟ์สดเหรอคะ
ใช่ครับ
อ้าว
ตรงนู้นมีโรตีด้วย
เนี่ยจะไปดู
ผมผมฝากป้าซื้อแล้ว ของผมคนเดียว
ไม่ถามพี่เลยจะกินหรือเปล่า
โอ้โกอ้วนไงโกอ้วนไง
ดูดู ไปไปเดี๋ยวไป
เฮ้ยมีมีมังโกะเหรอ
มี
ไปเดี๋ยวไปดูไป
ขยะอะไรเงี้ยไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ยจะไปดูปลาท่องโก
เฮ้ยผม ผมจะไปห้องน้ำ เฮ้ยผมเอาผมเอา ผมฝากเดี๋ยวผมกินด้วย
หนูอะไรลูก
ผมกินตัวเดียวมังโก แล้วก็เอาสังขยาด้วย ผมไปฉี่ก่อน เดี๋ยวผมมา อยู่ชลบุรีครับทุกคน เนี่ยอยู่กลางเมืองเลย ร้านข้าวต้มเฮียฮก นะครับ มากินเป็นครั้งที่สองแล้ว โทรมาจองไว้ก่อนนะครับ ก็มากับเนี่ย พี่ๆแฟนคลับมากันเยอะแยะเลย เออ แล้วก็เนี่ย ตัวกลมๆสี่คนก็เดินไปซื้อปาท่องโก๋ หมูสเต๊ะมี โรตีด้วยตรงนู้นนะครับ โอ้ตอนนี้อิ่มมาก อิ่มมากๆ ดูพุง โอ้ อิ่มมาก กินเยอะมาก กินเยอะทุกครั้งที่มาเจอพี่ๆแฟนคลับ มีความสุขไง เอ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆ มีใคร บอลลี่ บอลลี่ หวัดดี บอลลี่ บอลลี่ นี่คนนี้ อ่า เป็นทุกอย่างให้เราแล้ว นี่บอลลี่พี่ใส่แล้วนะ เนี่ยเนี่ย นี่ด้วย นี่ด้วย บอลลี่ อ่า บอลลี่เขาจัดให้หมด ขอบคุณมากๆนะครับ ขนาดอยู่ไต้หวันก็ยังทำงานให้ผม น่ารักมาก เอ่อ Are you still Bangkok? No, I'm Chonburi, you know? คิดถึงมากๆ เอาข้าวต้มหนึ่งจาก้วยสองคืออะไรครับ พี่ไม้สูงเท่าไหร่ครับยังสูงร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็ไม่ได้สูงมาก ใช่ ความสูงจริงๆนะครับ ไม่ได้ความสูงในโปรไฟล์ <laughs> สบายดีจ้ะ พี่ทิสาพี่สกายไม่มาเหรอครับ อยากให้มาด้วยอยู่ครับ เออ คิดถึงอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เจอกันหลายวัน ใช่ แต่จะมาได้ไงล่ะครับ ไม่มาทำงานนะครับ Hello I'm fan Cambodia จำเรียมซัว บอลลี่ บอลลี่หัวเราะ บอลลี่หัวเราะอะไรไง เออฮะครึ่งหนึ่งเป็น อ่า ไข่มุก ครึ่งหนึ่งเป็น steel เป็นเหล็ก อันนี้ด้วยนะครับ นี่ อิ่มมากๆวันนี้ อยากไปด้วยจังเลยค่ะงานหน้ามาได้นะครับ吃饭了吗？已经吃过了，吃过了แบงค์ เพิ่งไปเจอมาที่งานเลยมาไหมมาข้าวต้มไหมเดี๋ยวพี่ไม้เลี้ยงโอเค แต่ต้องรีบมานะเดี๋ยวจะกลับแล้วจากโก้ยคือปาต้องโกโอเคจากโก้ยแฟนคลับกำลังเดินไปซื้อจากโก้ยให้อยู่ พ่อหนุ่มดัชชี่บอยแบงก์กโมดัชชี่บอยปีไหนลืมแล้วเหมือนกันตั้งแต่ม สี่ แล้ว พี่ไม้ เชิญพี่มุกดามาไลฟ์หน่อยค่ะ เชิญไม่เป็นนะ <laughs> กดตัวไหนไม่รู้ What do you eat for dinner อ่ะ นี่แหละ พี่ไม้กลับยังบอลบอลยังไม่กลับครับเนี่ยกำลังกินข้าวกันพี่หนูนาสวัสดีอยู่ข้างหลังนี่เอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูพี่ๆแฟนคลับสิ ทำอะไรกันครับดูไลฟ์สดเหรอ
ใช่ค่ะ
กินหรือยัง
แล้วค่ะ
กินให้หมดนะ ใครกินให้หมดเลี้ยง
อ้าว
เออ ฮัลโหลเอ้ นี่มาตั้งแต่แบบ ตัวเล็กๆจนตอนนี้เป็นไงลูก โอ้ ได้หยอกหยอก <laughs> นี่ สองคนนี้ก็มาตั้งแต่มีอยู่สองคนจนตอนนี้มีสามคนแล้ว เออตั้งแต่อ้วนจนผอมจนอ้วน หลายรอบแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้เท่าเดิม
เอาจะเดินมะขามเอาโรตีกันไหม
คนนี้เท่าเดิมไม่เคยเปลี่ยนมาตรฐาน
เนยนมธรรมดา
นี
เอากันไหม
่ เอาเนี่ยโอ้อ้าวเข้าปากพอดี
เอาค่ะ เอาค่ะ โรตีค่ะ
โรตีบอกเอาอะไรบ้าง
ตีค่ะ เจ็ดแปด
ผมว่าสั่งเหมือนกันไปเลยไม่ต้องเลือกรสหรอกเออเอาธรรมดา
สิบ กันค่ะเหมือนกัน จะดูว่าจะเพิ่มไปแค่สั่งไปแล้วสิก็เลยว่าจะสั่งเพิ่มอีกอัน
นี่ นี่
ไม่เอา เดี๋ยวเบิกที่ไม้นะคะ
จ่ายก่อนเลยจ่ายก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาเบิก เต็มที่เรื่องกินเรื่องใหญ่ น้องไม้แต่งตัวแบบนี้อย่าไปเดินแถวบาร์พัทยานะคะ อันนั้นนะที่ทำงานผมเลยผมกำลังจะกลับไปทำงานครับเมื่อกี้ไปรับจ็อบร้องเพลงมา <laughs> หยอกหยอกขอโรตีด้วยค่ะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวตีให้ หยอกหยอก พี่ไม้อายุเท่าไหร่อายุเป็นเพียงตัวเลขจะถามทำไมไป search Google ก็เจอแล้วว่าโธ่ หยอกหยอกนะครับ เอฟ ซี จากตรังไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเหมือนกันนะครับ เออไม่ได้ไปใต้นานอยากไปใต้มาก คิดถึงคิดถึงสาวใต้ <laughs> ซื้อโรตีมาฝากพี่ด้วยนะจ๊ะพี่เบียร์กว่าจะถึงกรุงเทพเหี่ยวพอดีครับ เออเบลทางตัง อยากกินโรตียังเลยค่ะ มาสิมาเนี่ยชลบุรีมาเลย อยากให้เล่นละครคู่กับพี่มุกดาอีกมาย เออ จะดีเหรอคะหลายเรื่องแล้วนะคะ ต้องถามคนอื่นด้วยคนอื่นอยากดูไหมคะ ใส่สร้อยหวานมากจ้ะ หวานที่ไหนเนี่ยนี่เหล็กนะเนี่ยนี่เหล็กแข็งแรงนี่ไข่มุกเห็นไหมเราหยินหยางเราสมดุล เออ พี่บอลลี่เป็นคนหาให้ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่ไม้มานะครับอาจจะมาไลฟ์ใหม่พี่ไม้ เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมานะทุกคน